สวัสดีค่ะ วันนี้ไพเล่าเรื่องมาอีกแล้วค่ะ จากเด็กหญิงทิพมาศล้ำเหลือ จากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้นะคะก็ ทำการแสดงถ่ายทำที่ <laughs> สตูดิโอหมอชิดจำกัด ขอ ขอบคุณนะคะสำหรับ การสนับสนุน หมอชิด บริษัทหมอชิดคอนโซล เอ่อวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้า เดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบหกวันนี้ก็จะมาเป็นไพ่เล่าเรื่องวันนี้ขอเป็นพลังงานของผู้หญิงนะครับท่านจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นบุคคล ที่มีครอบครัวแต่ สามีก็ไปมี มือที่สาม หรือเป็นพลังงานของ สามีภรรยา แอล จี บี ที คิว หรือ partner อะไรก็แล้วแต่ถ้าใครเข้ามาดูก็เป็นพลังงานของคุณนะคะอ่ะมาดู โอเคอ่ะพลังงานของคนนี้อ่ะสมมุติสมมุติ สมมติว่าเป็นพลังงานของเราอ่ะสมมติง่ายๆ basic ผู้หญิง ปะผู้หญิงสวย สวยแต่ว่า อภัพรัก สวยรวยมากแต่อภัพรักก็ไม่เป็นไรเนาะโอ้ มีเงิน มีเงินสักอย่างทำไม มา มาดูเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลนี้ กับ อ่า คนของเขาและกับมือที่สามจะเกิดอะไรขึ้นโอ้เพียง อ๋อเป็นไปตามความสันจริงนะคะทุกประการ เป็นพลังงานของใครนะคะใครอยากให้พลังงานนี้ อ่ะมา ส่งพลังงานมา พูดสิ่งใดผิดก็ขอโทษที เสียงดังนะเนาะแต่ไม่รู้จะไปทำที่ไหนอ่ะ จะไปที่อ่า สวนคือมันไกลไง แล้วเราไม่ค่อยสบายท้องด้วยเราเมื่อคืนเมื่อวานปวดท้อง ใครก็ได้เด้อใครก็แล้วแต่นะยังไม่ได้จ่ายค่าครูจ่ายเด้อมันเป็นอาถรรพ์เด้อ อาถรรพ์นั่นน่ะมันไม่ใช่เจ้าเราเด้อคอยนี่แหละเรานี่แหละจะเป็นคนรับพลังงานของคุณแทนนะนะขอความเมตตาอย่าติดค้างชำระค่าครูนะคะมันเป็นอาถรรพ์ เพราะว่า อ่าพลังงานนั้นอ่ะพลังงานของคุณอ่ะมันจะเข้าตัวเราไงเออนั่นแหละขอความกรุณา ได้โปรดขอร้อง ค่าครูก็คือค่าครูเด้ออย่า อืมเอามาผู้หญิงคนนี้เหรอว้าวนี่ไง นี่ไงโอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ judgment ก็คือถ้าถ้าสิ่งที่บุคคลเนี้ยเขาเขาทำดีใช่ปะปฏิบัติดีใช่ไหมสิ่งนี้ก็คือ เขาก็จะได้รับการตัดสินจากเบื้องบน นี่ไงว่าถ้าเขาทำสิ่งดีใช่ไหมสิ่งดีก็จะจะจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ดีๆอืม การเงินก็ การเงินเลยเหรอ เป็นคนที่แบบ การเงิน อ่ารู้สึกว่าจะมีใครเอาเงินมาให้เขา รู้สึกว่าจะมีใครเอาเงินมาให้ หรืออาจจะเป็นประมาณว่าการเงินก็คือสู้ เพราะเป็นเพราะชีวิตที่เขาสู้ไงสู้บักบัน โอเค ก็ เรื่องเรื่อง สิ่งที่เขาทำใช่ไหมถ้าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งที่เขาทำมานะการงานของเขาอะนะเขาก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังอืมก็จะเป็นที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักของผู้คนนะนะอืมการเงินก็ อ่ะ โอเค อะไรก็แล้วแต่ถ้ามีใครบุคคลใดที่แบบทำให้เขาแบบเสียใจเสียความรู้สึกที่จะต้องเดินหนีไปจากอ่า อ่า เดินหนีไปจาก สิ่งที่ มันแย่ๆนะจะอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะอดีตเออเดินเดินหนีจากอดีตไปแล้วอดีตที่มันแบบแย่ไม่ดีผิดหวังเสียใจ การเงินก็คือ อ่า การเงินก็คือโดนโกงโดนทรยศ ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการเงินการเงิน นะโดนโดนโกงเออการเงินก็โดนโกงอืม ความใจดีของคุณใช่ไหมความใจดีของคุณก็คือ สิ่งที่ผู้สิ่งที่คุณหยิบยื่นอ่ามีความใจดีมีเมตตา อ่ารักผู้อื่นใช่ไหมแต่สิ่งที่คุณ มอบให้ไปก็คือ คุณโดนกระทำคือโดน โกงโดนทรยศโดนหักหลังโดนได้ทำแบบเสียความรู้สึกนะเออ ก็ คุณก็ได้แต่นั่งคิดนะแบบว่าคุณทำอะไรผิดหรอทำไมแบบคุณต้องเจอสิ่งนี้อะไรเงี้ยทำไมคุณต้องเจอเรื่องราวที่มันไม่ดี คุณทำอะไรผิดเหรอท้ายที่สุดแล้วคุณก็คุณก็ไป ออกไปจากจุดนี้คุณก็ออกไปจากจุดนี้นะเพื่อไปเริ่มต้นการงานอาชีพของคุณใหม่เพียงลำพังคุณก็เก่งงานนะคุณสู้เพียงลำพังเพื่อที่จะเริ่มต้นกับอาชีพการงานของคุณ มันเป็นความหวังใหม่ของคุณนะนะอืม แต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณสร้างคุณตั้งใจใช่ไหม คุณไปสร้างอ่ะครั้งแรกก็แบบก็ก็เครียดอะเนาะอ่าคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะมีปัญหาอุปสรรคไหมก็เครียดอะนะ แต่พอ เมื่อคุณไปเริ่มทำจริงๆใช่ไหม มันก็ผ่านอ่ะอุปสรรคมันก็มีอะเนาะใช่ไหมล่ะแต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปเพราะการการเก่งงานของคุณความที่คุณเป็นคนที่ อ่าเป็นคนที่ชอบให้มอบแต่สิ่งดีๆให้ผู้คนอื่นความใจดีจริงใจ อ่ามิตรไมตรีอ่าเป็นคนที่แบ่งชอบแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ถึงคนจะโดนโกงโดนทรยศอะไรก็แล้วแต่ท้ายที่สุดสิ่งเหล่านี้นะมันก็จะกลายเป็น อ่าเป็นกรรมดีของคุณที่คุณสร้างใช่ไหมเนี่ย กรรมดีที่คุณสร้างสวรรค์เป่าแตรให้แล้วก็คือท้ายที่สุดคุณก็ได้เป็นสิ่งนี้ครับผมราชาเหรียญ คุณจะมั่งมีสีสุขกับอาชีพการงานการเงินของคุณนี่ไงราชาเหรียญก็คือสุดยอดแล้วครับ เข้าใจใช่ปะราชาเหรียญก็คืออ่าเหมือนอ่าพระราชา อ่า คิงอ่ะ ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ มีเงินมีทองนั่งอยู่ในบัลลังก์คิด คือคุณคิดอะไรก็แล้วแต่อธิษฐานอะไรก็แล้วแต่คือคุณคุณมี คุณมีพลังอะไรนะเขาเรียกพลังแบบของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เป็นพลังที่แบบว่า uh, I'm sorry about the noise อ่า คือคุณมีพลังพลังของความมั่นคงมั่งคั่งที่ดึงดูดทรัพย์ เข้าสู่ตัวของคุณ คุณอาจจะรู้หรือคุณไม่รู้นะแต่บอกไว้เลยว่านี่สิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอแค่คุณ เมื่อเจอปัญหาอุปสรรคเหล่านี้นะอะไรก็แล้วแต่ที่เรา กล่าวออกไปนะ ท้ายที่สุดถ้าคุณอดทนสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณครับและอย่าลืมปฏิบัติดีต่อไป ใครจะคิดอะไรหรือทำอะไรกับคุณไม่ดีเมื่อในอดีต ก็ปล่อยวางอโหสิกรรมให้เขา แล้ววันหนึ่งสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณคือราชาเหรียญ ราชาเหรียญนี้หมายถึงว่าอาจจะพลังงานนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดูสิ่งนี้ก็คือของคุณถ้าผู้ชายคุณผู้ชายเข้ามาดูก็คือเป็นของคุณ เป็นเป็นได้หมดเป็นไปได้หมดเออนั่นเลยพลังงานของแกแหละที่เข้ามาดูอ่ะเออราชาเหรียญไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเราก็ได้ราชาเหรียญนี่ไง ครับผมอลังการงานสร้างค่ะนี่ไง คือไพ่ใบนี้คือประมาณว่า เสกเงินได้เงินเสกทองได้ทองเพราะสิ่งที่เขาอธิษฐานคือเขาอธิษฐานว่า อ่าเขาไปเจอเทวดาใช่ไหมแล้วเขาถามเทวดาว่าอ่าเขาหิวข้าว เขาอยากได้ข้าวกิน แต่ว่า พอเทวดาให้สิ่งนี้มาใช่ไหมให้ไม้มาใช่ปะ พอเขาถือไม้มา พอเขาหิวข้าวใช่ปะพอเสกข้าวแต่ข้าวดันกลายเป็นทองเสกข้าวอีกก็กลายเป็นทองกลายเป็นทองอีกเขาก็เลยต้องกลับไปหาเทวดาว่า ขอใหม่ขอได้ไหมได้ได้ไหมว่าเอ่อ ขอเป็นของกินได้ด้วยได้ไหมแบบว่าอ่าของกินด้วยแล้วก็หรือ ความหมายของเขาอาจจะประมาณว่าขอ คิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองแต่ความหมายของเขาก็คือ ประมาณจะสื่อว่าสิ่งใดที่เขาสร้างเจตนาสร้างอะไรก็แล้วแต่ปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้เงินได้ทองใช่ไหมแต่ท่านเทวดาก็คือเสกให้ข้าวเป็นทองก็เลย เสกก็หิวข้าวก็เลยเอ๊ะ เป็นทองก็กินไม่ได้ก็เลยต้องไปขออธิษฐานใหม่ว่าโอเคงั้นขออธิษฐานว่า อ่าก็ให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับทุกสิ่งอย่างที่ทำ นั่นแหละปลูกข้าวให้ได้ข้าว ปลูกพืชให้ได้พืชก็คือเอาไปแลกไปแลกซื้อขายเอาเป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างนี้นะเป็นความหมาย เพราะท่านเทวดาท่านอ่า ท่านอ่า ท่านกินบุญใช่ไหมเออท่านก็ลืมคิดไปว่าเอ๊ะเออใช่เราลืมไปเพราะเป็นมนุษย์มนุษย์ก็ต้องแบบ ปลูกข้าวก็ต้องกินข้าวเนาะแล้วก็เอาไปขายก็ขอให้แบบการค้าการค้าการขายรุ่งเรืองแลกเป็นทรัพย์เออแลกเป็นทรัพย์ได้ทรัพย์อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะความหมายนะ เข้าใจไหมคะผมแต่ก็คือราชาเหรียญก็คือนั่นแหละความอุดมมั่งคั่งของอ่า เงินทองไงเพราะเขามีไม้วิเศษไงเทวดาให้มาเนี่ยเพราะเขาเป็นคนดีไง เหรียญนะเนี่ยเหรียญเต็มมือแล้วครับผมเนี่ยเหรียญเนี่ยทีนี้ก็เลยท่านก็เลยเสกเป็นเป็นเงินแทน เงินก็คือเอาไปแลกเอาไปแลกซื้อเอาไปแลกซื้อข้าวได้ไปแลกอย่างอื่นได้ใช่ไหม แต่ตอนนั้นทำไมทองเอาไปแลกไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นก็คือ ยังไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นไง อันนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องเล่าเมื่อสมัยดึกดำบรรพ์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 ปูอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นไพ่ เราเรียงแต่ละตำแหน่งนะขอสต็อปคลิปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ขออภัยกับเสียงดังนิดนึงนะคะ ไม่มีสถานที่ค่ะ